ไปมุมทิศหลักปักหลักเร่งเพิ่มสองหลัก
จับเวลาก็จับเวลาครับ วิธีปฏิบัติก็ปักหลัก หลักเล็งหลักก่อนนะปักหลักเล็งหลักก่อนก็ ต่อไปก็หมุนไปซ้ายเท่าไหร่นะซ้าย150ขวา150ทำตามกรรมวิธี เสร็จแล้วก็ ตั้งมุมที่ศูนย์ตั้งมุมที่ศูนย์ยกขยางมาเล็งต่อหลักเล็งหลักก็เล็งปกตินั่นเอง นะเล็งปกตินั่นเองหมายถึงว่าเรายิงถูกตรงเนี้ยเราต้องการหมายมุมทิศตรงเนี้ย ต้องการ อันนี้ก็ ให้เวลา51วินะครับ51วินาทีได้เต็มมากกว่า76ได้ศูนย์ ให้ พลกระสุนที่ไปปากหลักเล็งวิ่งมาถึงหมู่แล้วก็บอกว่าพร้อมกรรมการจะหยุดเวลา
พร้อม
พร้อม นะครับพอไปปักเสร็จการเสร็จ วิ่งมาถึงที่หมู่ของตัวเองกรรมการจะหยุดเวลากรรมการก็จะเข้าไปตรวจ หมุนพวง ทราย ไปหาหลักใหม่